อาตุเมปันเตสังโฆอายังจวนข้าพนิยมอายะดสมะโตปิติสารัสอาภุดทัศนาเปโตรญาติสังกัสสะปัตติทิวัตถภังอสัตถนาติทิวัตถภังตันติเตเอวัรูปังอาพาตานกฎทางนัตติพันเตลันโดนัตติพันเตยาโดนนัตติพันเตโดนนัตติพันเตอามาโดน มานสโสเสมันปุริโสเสมะันปุชิตโสเสมะัตนาโสสมนเตนาสิราจปโตยมะันุญญาโสิมาตาปิโตหีปาริปุณวีสติมโสเสมะันปาริปุณนเตปตะจิมะรังมะนนามโอเส อะหังพันเตจันทปัญโยนามะโณน, e น,นามะเตอบพญาโยอุปัญโยเมพันเตอายสัมาอิตติสาโรนามะโณอนจันทปัญโยสังฆังอุปพญาประธานญาติอายสมมาตากิติสาเลนะอบพญาเยนาสังโฆจันทาพัญญังวัชสัมปาเทติอายสมมาตากิติสาเลนะอุปญาเยนา